สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววัน เดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับลูกบอนสีนะคะเพื่อนๆ ลูกบอนสีที่เราได้ทำการยกยอดเอาไว้นะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเรื่องพระนารายณ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรายกมาให้ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้เป็นเรื่องพระนารายณ์นะคะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดูค่ะ สวยมากๆนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาหลายต้นเลยนะคะ จากหลายๆหัวเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ สวยๆเนี่ย เนี่ย สวยมากเลย ตอนนี้เราอ่ายังไม่ได้ขยับขยายนะคะเพื่อนๆ เรายังไม่ได้แบบ ใส่กระถางแบ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้รากเขาเดินอ่า แข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ค่อย อ่า แงะหน่อนะคะ เพื่อเอามาใส่กระถางต่อไปนี่เรื่องพระนารายณ์ค่ะเพื่อนๆ เยอะแยะไปหมดเลยนี่นะคะ หลายต้นเลย นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้สวยมากๆ นี่นะคะ ใบเขาอาจจะยังไม่ โตเต็มที่นะคะ เขาก็เลย คล้ายๆกับ ใบแหลมใบยาวอย่างนี้เนาะ คล้ายๆใบหอก แต่ต้องดูต่อไปว่า เขาจะใบใหญ่ เหมือนต้นแม่เขาหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ นี่ สวยสุดๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวมาดูบอนต่อไปนี่ อันนี้ก็จะเป็นนาคราชหรือฮองเฮา บางคนเขาก็เรียกว่าฮองเฮา บางคนก็เรียกนาคราชนะคะ แล้วก็มีใบแหลมเล็กมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ สวยๆเดี๋ยวดูว่าจะแผลงหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ นี่ ต้องรอรอลุ้นตอนโต สีแดงแจ่มสดใสค่ะทุกคน อันนี้ก็ อันนี้เราก็ขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ผ่าเนาะ ทำการยกยอดเช่นกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้ฟอร์มกอที่สวยงามมากๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นฟอร์มกอนะคะ ท่านใดอยากเอ่อปลูกบอนสีให้เป็นฟอร์มกอก็ เอาเคล็ดลับของเราไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีแดงแจ่มโบ๊ะ ฟอร์มกอต้องทำการยกยอดนะคะเพื่อนๆ ถึงจะได้แบบว่า มีหน่อพร้อมกันทีละหลายๆหน่อนะคะเพื่อน อ่า มาดูอันนี้อีกสักต้นหนึ่ง นี่ อ่า อันนี้มันเห็นเขาว่ามันมีหลายชื่อนะคะ ก็ยังไม่เคยปลูกบอนสีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ได้มาในนามสุวรรณโชติ หรือเปล่า สุวรรณโชตินะคะเพื่อนๆ สีขาวสวยมากๆเลย อันนี้เพิ่งแตกนะคะเพื่อนๆ แตกหลอดก็ ยกยอดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ถึงกับว่าได้หลายต้นนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีหน่อติดเนาะ เราก็จะเฉือนยกยอดออกไปนะคะ ก็ได้หน่อเพิ่มมาต้นนึง นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย อืม สุวรรณโชติ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ สวยดีค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีใบที่สีขาว แต้มออกชมพูม่วงนะคะเพื่อนๆนี่ แต้มออกชมพูม่วงสวยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นดูตอนโตเขาจะเป็น อ่า ประมาณไหนเนาะ หากเพื่อนๆท่านใดที่เชี่ยวชาญเรื่องบอนสีนะคะ ว่าอันนี้ใช่สุวรรณโชติไหม คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้จักชื่อบอนสีหมดทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ก็ รบกวนด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีนะคะ